เอาจริงๆแล้วนะนี่จะบอกว่าความฝันทุกอย่างอ่ะมันก็สามารถเปลี่ยนไปได้ตามกาลเวลาของเรา ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนิ่มนะคะ Kaewtrakan Junlabon เป็นนักสร้างสรรค์ชุบชีวิตยางพาราค่ะ ก็คือนิ่มอยากจะชุบชีวิตยางพาราเพราะว่านิ่มรู้สึกว่ายางพาราเนี่ยสามารถเพิ่มมูลค่าเพิ่มได้ต่อยอดในเรื่องของศิลปะได้เพราะว่าปกติแล้วนิ่มอยู่นครศรีธรรมราชและทีเนี้ยบ้านนิ่มก็มีสวนยางพารานะคะคือพอเหมือนยุคสมัยเปลี่ยนพ่อแม่ก็จะประกอบอาชีพอย่างอื่นเราก็รู้สึกว่าเขาก็ยังไม่ได้ตัดยางพาราทิ้งเราก็เลยรู้สึกว่า มันก็คงมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวพันสำหรับเราสำหรับเรื่องยางพาราอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นคนสมัยใหม่กับความเป็นคนสมัยเก่าของตากับยายอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยเรื่องแบบนี้อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าน่าจะเอา material ที่มันอยู่รอบตัวเราเนี่ยมาทำเป็นงานศิลปะก็เลยรู้สึกว่าสิ่งนี้น่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของการหยิบ material ยางพารามาทำเป็นงานศิลปะของตัวเองค่ะ นี่มาเรียนศิลปะไทยงานของนิ่มไม่ได้เป็นไทยจ๋าวาดรูปเป็นลายไทยหรืออะไรขนาดนั้นนะแต่คือของนิ่มหยิบ material ที่มันเป็นวิถีชีวิตของคนมาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยลักษณะวิธีการเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเหมือนตอนที่เรียนอยู่เนี่ยเป็นชุดสวมใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นกึ่งแฟชั่นหน่อยแต่เป็นแฟชั่นที่เกี่ยวกับยางพาราเรื่อยๆมาเนี่ยก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับ พวกงาน painting ที่มียางพาราอยู่ในนั้นด้วยแล้วก็ขยับมาเป็นงาน installation art คือเป็นศิลปะจัดวางค่ะก็คือจะเอายางพาราเนี่ยมาบอกเล่าเรื่องราวต่างๆว่าสิ่งที่เราอยากจะสื่อออกไปเนี่ยมีอะไรบ้างอย่างเช่นว่าพูดถึงเรื่องผู้หญิงรักโลภโกรธหลงเรื่องของตัวเองล้วนๆในยุคก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะโตขึ้นมาเราก็ได้รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องของเราของลูกของความสัมพันธ์ที่มันมีอยู่รอบตัวแต่ว่าเราก็ยังใช้ material เดิมอยู่แต่ว่าเรื่องราวที่มันเปลี่ยนไปมากกว่ากับระยะเวลาที่เราโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอมายุคปัจจุบัน ก็จะพูดถึงเรื่องของการหยิบจับวัสดุว่าเรานำวัสดุจากโลกเนี่ยมาทำในฐานะนักสร้างสรรค์เราสามารถที่จะแบบเปลี่ยนแปลงให้มันยั่งยืนได้ยังไงตามหลักวิธีการเทคนิคเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามความสนใจนะจุดนั้นไม่ได้ยึดติดว่าจะต้องเป็น painting หรือว่าจะเป็น installation เสมอไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปตามความสนใจช่วงเวลานั้น ก็คือว่าศิลปะเนี่ยก็อยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยแหละตั้งแต่เด็กเลยเพราะว่าคุณพ่อก็เป็นแบบครูศิลปะอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่กับมันมาตั้งแต่แบบจำความได้เลยคืออยู่ใต้ผ้าบาติกที่พ่อกำลังเขียนอยู่เห็นสีวิ่งอยู่ด้านล่างอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่ามันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราตั้งแต่เด็กเรารู้สึกว่ามันคือทั้งหมดของเราที่กอบโกยเราขึ้นมาอะไรเงี้ยฉะนั้นจะให้แยกว่าศิลปะอยู่แบบห่างไกลจากชีวิตมันก็คงไม่ใช่มันคือเป็นเนื้อเดียวกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันคือเป็นความตระหนักรู้มากกว่าที่นักสร้างสรรค์ควรมีนะทุกคนสามารถที่จะทำงานออกมาได้สวยได้เก๋ได้เป็น unique เป็นของตัวเองแล้วทุกคนนั่นแหละแต่ว่าการตระหนักรู้ในเรื่องของการใช้ทรัพยากรหรือว่าในเรื่องของ message key message ที่จะสื่อสารออกไปว่าเราเป็นนักสร้างสรรค์ในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะสื่อ ช่วยหรือสื่อที่จะบ่งบอกถึงเรื่องราวต่างๆให้มันแบบได้มีผลมากขึ้นอย่างเช่นว่าเรื่องโลกหรือว่าเรื่องแบบธรรมชาติหรือว่าเรื่องอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของการตระหนักรู้ในเรื่องของการส่ง key message ต่างๆ ที่รู้สึกว่ามันจะต้องลงลึกไปถึงรายละเอียดข้อมูลด้วยค่ะ อยากจะเอายางพาราเนี่ยให้มันสามารถที่จะจับต้องได้เป็น material ที่สามารถหยิบซื้อได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามันจะต้องแบบเป็นเวลาเพราะว่ายางพารามันก็จะมีเรื่องของเวลา timing ของมันว่ามันจะมีแบบการย่อยสลายไปได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากศึกษาหาข้อมูลกับอาจารย์ทำวิจัยกันอยู่ว่าแบบเราสามารถที่จะแบบดึงวัสดุ material นี้ ขึ้นมาชูได้โดยที่แบบยังสามารถที่จะแบบ ทรงคุณค่าได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะงานที่ผ่านมาในตอนที่ทำนะคะของก็จะมีของปีที่แล้วที่ทำเกี่ยวกับศาสตร์เดือน10ของนครศรีธรรมราชนะคะก็คือไปจัดตั้งแสดงตอนททท.ค่ะของการท่องเที่ยวของนครอะไรเงี้ยก็คือเขาจะมีธีมเรื่องของเดือน10พอดีอะไรเงี้ยค่ะก็ทำเป็นงาน installation โดยการแฮงยางพาราลงมาจาก บนเพดานอะไรเงี้ยค่ะก็จะพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ความจริงแล้วอะเรื่องศาสตร์เดือน10เนี่ยคนส่วนใหญ่อะก็จะคิดว่ามันเป็นเรื่องของอุ๊ยจะต้องมีเปรตมาขอแบบข้าวขออะไรอย่างเงี้ยซึ่งความจริงแล้ว key message หลักของงานศาสตร์เดือน10เนี่ยมันคือการรวมญาติมันคือการแบบการรวมกันของคนนครของคนใต้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยความจริงแล้วคือมันคือสายใยความผูกพันมากกว่าที่จะไปตีความว่ามันเป็นเรื่องของผีสางอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยหยิบยางพาราเนี่ยมาทำเป็นสายใยของ ครอบครัวของญาติพี่น้องสองภพอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จะเชื่อมต่อกันได้โดยที่แบบอยู่ในภพอื่นแล้วแต่ว่าเราก็ยังรู้สึกว่าเขายังอยู่กับเรายังแบบคอยห่วงใยเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือเป็นสายสัมพันธ์ของศาสตร์เดือน10ที่อยากจะสื่อออกไปให้คนส่วนใหญ่ได้ข้อความที่เราต้องการสื่อมากขึ้นค่ะแล้วก็จะมีงานอีกชิ้นหนึ่งที่แสดงล่าสุดตอน Bangkok Design Week นะคะเพราะว่าตอน Bangkok Design Week เนี่ยก็คือเราจะพูดถึงเรื่องของนิเวศของเปลือกโลกอะค่ะว่ามนุษย์แต่ละคนเนี่ยอยู่บนเปลือกโลกแล้วก็ขุดใช้ทรัพยากรธรรมชาติจากเปลือกโลกมาดำรงชีวิตแต่ส่วนของนิ่มเนี่ยนิ่มก็จะพูดถึงเรื่องของน้ำน้ำก็คือส่วนใหญ่ทุกคนจะพูดถึงเรื่องดินน้ำลมไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะของนิ่มก็จะหยิบยางพารามาทำเพราะว่านิ่มมันจะสื่อถึงเรื่องของความเป็นน้ำนะถ้าสมมติว่าต้นยางพาราเนี่ยต้องมีดินที่ดีมีน้ำที่ดีเขาจะถึงให้ผลผลิตที่ดีด้วยอะไรเงี้ยทุกอย่างก็คือเกิดมาจาก วัสดุธรรมชาติที่เราขุดออกมาจากเปลือกโลกทั้งนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราอยากจะรู้ว่าแบบเนี่ยแหละในสิ่งที่เราหยิบใช้วัสดุทุกอย่างจากทรัพยากรอ่ะมันสามารถที่จะแบบ เอามาแบบ ทำเป็นงานศิลปะได้ไหมหรือว่าจะบอกถึงเรื่องของ ความเป็นทรัพยากรที่มันยังคงเหลืออยู่หรือว่ามันกำลังจะหมดไปแล้วนะเหมือน เอาจริงๆแล้วนะ นี่มันจะบอกว่าความฝันทุกอย่างอ่ะมันก็สามารถเปลี่ยนไปได้ตามกาลเวลาของเราด้วยช่วงอายุของเราด้วยนะจะบอกว่าความฝันตอนวัยเด็กเราอาจจะแบบเป็นอย่างอื่นก็ได้ความฝันของเรานะ20ก็เปลี่ยนไป30กว่าก็เปลี่ยนไปหรือ40กว่ามันก็เปลี่ยนไปอยู่แล้วอะซึ่งเรารู้สึกว่าแต่ว่ามันยังคงความหมายเดิมแหละในความรู้สึกนิ่มอะเพราะว่านิ่มก็อยู่กับศิลปะมาตลอดนะนิ่มก็รู้สึกว่านิ่มอยากจะทำมันไปตลอดอะเพราะว่ารู้สึกว่านั่นแหละเหมือนที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกคือมันไม่สามารถแยกออกจากกันได้อะซึ่งเราก็ไม่รู้ปลายทางหรอกนะว่ามันจะเป็นยังไงอะเราแค่รู้สึกว่าถ้าเราทำมันอยู่ตลอดอยู่เรื่อยๆซ้ำๆย้ำๆแล้วก็ยืนยันตัวเองไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าโอกาสดีๆมันก็คงจะเข้ามาหาเราในสักวันหนึ่งอะเพราะว่าไฟไม่มีเราก็ต้องเติมไฟด้วยตัวเองด้วยอาจจะหา inspiration ต่างๆด้วยอะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าบางอย่างมันก็เกิดขึ้น อยู่หรือมันจะไม่เกิดขึ้นอยู่มันก็อยู่ที่เรา ก็ไม่ได้ต้องบอกว่าต้องเป็นศิลปินหรอกก็คือแค่เป็นคนความจริงศิลปินก็คือเป็นคนขายของคนหนึ่งอะที่ขายความเป็นตัวเองอะ ไม่ว่าจะเป็นงานอาร์ตงานศิลปะหรือจะเป็น material หรือว่าเป็น product อื่นๆทุกคนคือการขายของอะถ้าเรามองว่าทุกอย่างมันคือการขายของแต่ว่าของนั้นน่ะมันมาจากเราไงทุกอย่างมันก็คือต้องขายได้เปล่าวะอะไรถ้ามันมาจากเรานึกออกใช่ไหมเราก็ต้องหาโอกาสด้วยอะแต่ว่าเข้าใจนะว่าต้นทุนของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันอยู่ดีแต่ว่าเรารู้สึกว่าแค่เรายืนยันแล้วเรารู้สึกว่าเราย้ำกับมันแล้วเราจะหาทางไปของมันได้เองอะโดยที่แบบบางทีเราทำไปเรื่อยๆคนนู้นคนนี้เราก็ต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองไปเจอกับสังคมใหม่ๆไปเจอกับคนนู้นคนนี้หรือว่าจะไปเราเห็นว่าทางของเราเนี่ยมันมีแสงสว่างแน่นอนอยู่แล้วแต่เราจะไปในทางนั้นอะได้ยังไงเราก็ต้องมีการไต่ขึ้นเขาถูกไหมมันไม่มีใครที่จะแบบไปถึงยอดปลายยอดเขาได้เลยโดยที่แบบไม่ทำหาอะไรอะนึกออกใช่ปะ มันก็จะต้องมีแบบที่จะต้องแบบสมหวังไปตลอดไม่ได้โอ้โหปีนี้ขายงานได้ปีหน้าอาจจะขายไม่ได้หรืออะไรทุกอย่างมันก็คือการขึ้นการลงการรู้จังหวะซึ่งความจริงแล้วอะมันก็ชีวิตอะมันก็คือชีวิตอะมันก็อย่าทำให้ตัวเองยากไปมากกว่าเดิมโดยการที่แบบคุณปิดกั้นตัวเองอะอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าการเปิดโลกแล้วก็การเปิดทัศนคติ mindset ต่างๆมันก็ต้องกว้างไปด้วยว่าโลกเขาไปถึงไหนแล้วแล้วปรับตัวกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนหน้านี้เคยแต่ก็ตอนเป็นเบบี้ไงตอนเป็นเด็กไงมันก็ต้องมีการเจ็บป่ะวะหมายถึงว่าเราจะมาแบบโอ้โหเรียนจบปุ๊บขายงานได้เลยมันแบบมันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้นึกออกไหมมันก็ต้องเป็นแบบโหสร้างชื่อเสียงสร้าง พลังวัดมาตั้งแต่โค่นเหง้าศักราชมาตั้งแต่ตอนนู้นแล้วอะไรเงี้ยบางคนอาจจะไม่ได้แบบเฮ้ยประกวดได้อะไรเงี้ยบางคนอาจจะไม่สายประกวดก็ได้ของเหมือนของนิ่มเนี่ยไม่ได้สายประกวดของนิ่มนี่ก็คือแบบเป็นสายที่แบบทำงานอะเน้น material ที่เราชอบอะไรเงี้ยแล้วก็ยืนยันทำมันบางคนก็สายประกวดก็ไปเลือก way ประกวดก็ได้อะไรเงี้ยมันก็มีทางตั้งเยอะแยะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ อย่าไปรีบบางอย่างอะเราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆคือเหมือนเด็กบางคนอาจจะรีบใช่ไหมทุกอย่างคือแบบโอ้โฮเห็นปลายทางแล้วว่ากูต้องรวยแน่นอนกูต้องขายได้เป็นแบบชิ้นละเป็นแสนสองแสนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเฮ้ยก่อนจะไปแสนสองแสนอะก็ทำให้มันแบบดีก่อนแล้วก็เดี๋ยวมันก็มาเองอะนึกออกใช่ไหมเราทำอะไรมาปังได้ก็มีแบบว่าไม่ปังก็ได้นะหมายถึงว่ามันก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาด้วยอะค่ะ ก็จะมีคำถามเหมือนกันว่าเฮ้ยอายุมันอาจจะยังไม่ได้แล้วเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นผู้หญิงด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยศิลปินผู้หญิงเนี่ยแทบจะน้อยมากแทบจะเหมือนบางคนอาจจะแบบดังแค่เฉพาะก่อนมีลูกนะพอมีลูกปุ๊บก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เข้าใจได้นะภาระมันก็มีแต่ว่านิ่มคิดว่าคือถ้านิ่มอะผ่านมาทุกอย่างแล้วแหละก็ตั้งแต่มีครอบครัวมีลูกมีอะไรอย่างเงี้ยแต่นิ่มรู้สึกว่าถ้าเราอยากที่จะทำมันอะแล้วเรารู้สึกว่า way ของเรามันไปในทางนี้จริงๆอะเราก็ควรที่จะแบบเหมือนแบ่งเวลาแบ่ง balance สร้างเวลาให้กับตัวเองอะว่าเฮ้ยเราก็เป็นแม่แหละแต่เราก็ต้องมีความฝันของเราไหมไม่ใช่ว่าเราเป็นแม่แล้วเราจะแบบแม่งทิ้งทุกอย่างดูแลลูกมันก็ใช่แหละแต่ว่าลูกก็ต้องรู้เวลาว่าเออเนี่ยมันก็คือเวลาของเราอะไรเงี้ยเวลาของแม่อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สำหรับนิ่มอะนิ่มคิดว่าหลังจากนี้มันก็คงไม่มีอะไรมากั้นแล้วอะเหมือนไม่มีอะไรหยุดกั้นแล้วอะว่าเออเราจะแบบหยุดอะไรเงี้ยเราก็คงต้องไปต่อก็คิดว่าเวลาอายุก็ความจริงแล้วก็มีส่วนแหละก็เพิ่งกลับมาทำศิลปะได้ประมาณแบบจริงจังเนี่ยประมาณ5ปีก่อนหน้านี้ก็ทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่า5ปีสำหรับเราในจุดเนี้ยเราก็ถือว่าเราก็โอเคเราก็พอใจในระดับหนึ่งแล้วมันอาจจะยังไม่ได้แบบมีเป็นที่รู้จักมากมายหรืออะไรอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าถ้าอนาคตมันจะมีอุปสรรคอะไรอย่างอื่นอย่างเช่นว่าที่จะมาให้เราแบบไม่ได้ทำอีกก็คงไม่มีแล้วอะคิดว่าก็คงต้องทำต่อ อุปสรรคที่มันมีอะเราก็ต้องก้าวผ่านมันไปได้อะมันไม่มีใครแบบหัวเราะไปตลอดอะมันก็ต้องมีร้องไห้บ้าง หัวเราะบ้างสลับกันไปมันก็คือชีวิตอะค่ะ